สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีเมถุน เรามาเช็คพลังงานของชาวราศีเมถุนกันสิว่า ไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้เวลานี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องด่วนที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้เวลานี้ค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน ขอใบแรกเลย Five of Swords นะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังรอให้คุณ สะสางอยู่นะคะ การสะสาง การพูดคุย การเจรจา การติดต่อ การรอคอย การรับข้อความ เหมือนการสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้ารู้สึกว่า มีเรื่องราวอะไรก่อนหน้านี้ หรือมีประเด็นอะไรบางสิ่ง หรือว่าเร็วๆนี้มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการคุย การเจรจา การติดต่อ การสื่อสาร มันขึ้นการสื่อสาร เพราะฉะนั้น เรียบเรียงถ้อยคำคำพูดนะคะ ใจเย็นๆในการคุย ใจเย็นๆในการที่จะใช้ถ้อยคำวาจานะคะ แล้วก็ อาจจะเรียบเรียงลำดับความคิดความสำคัญ หรือว่าคิดก่อนที่จะพูด ที่จะตอบอะไรแบบนี้นะคะ ขึ้นแบบนั้น หรือคุณอาจจะได้รับคำตอบจากใครบางคนนะคะ ได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน10ถ้วยค่ะ แล้วก็ The Star นะคะ สวยงามมากๆเลย คุณกำลัง บางท่านกำลังรอคอยจังหวะชีวิตที่จะเกิดความสุขความรวมสมบูรณ์นะคะ ในชีวิตรอคอยการเก็บเกี่ยวด้วยเช่นกัน อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มองดูว่าในอดีตที่ผ่านมามันมีอะไรผิดพลาดนะ เกิดอะไรขึ้น เราผ่านอะไรมาบ้าง และหรืออนาคตที่จะถึงนี้ หรือว่าภายในสิ้นปีนี้ ภายในปีหน้ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าขยับขยายอะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะได้เก็บเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งที่ลงทุนไปแล้วไหม หรือว่าจะเติมเต็มอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเอง ต้องรีบทำนะคะ ต้องรีบทำ ต้องจัดการ ต้องเรียบเรียงลำดับความสัมพันธ์ของชีวิต เพราะว่าคุณกำลังจะเกิดความสุขในชีวิตที่เป็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เกิดการได้เก็บเกี่ยวในหน้าที่การงาน เกิดความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่มุ่งหวัง คือมันได้กลับมาแบบล้นหลามจริงๆนะคะ ความสุขที่ได้กลับมาอย่างยั่งยืนดื่มด่ำนะคะ ในช่วงจังหวะความสำเร็จของชีวิตเหมือนบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวมันจะฟื้นฟู เดี๋ยวมันจะเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็วางแผนในสิ่งที่คุณกำลังทำให้ดีกับ โครงสร้างความอุดมสมบูรณ์ โครงสร้างชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่า มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความสุขสมหวัง สุขสบายใจ แล้วก็สุขสบายกาย เกิดขึ้นนะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนรอคอยที่จะได้ไปเที่ยว รอคอยที่จะได้อยู่กับคนรัก รอคอยที่จะได้สละโสด หรือว่าได้ออกเดท หรือว่าได้พบเจอสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆจริงๆ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Star ชื่อเสียงหน้าที่การงานเงินทอง การได้ฟื้นฟูในทุกด้านจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงาน การเงิน หรือว่าการเริ่มต้นนะคะ เป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิด แห่ง แสงสว่างใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆในชีวิต ที่จะเข้ามานะคะ ชาวราศีเมถุนเหมือนกับว่าถ้าในเรื่องของความรักก็จะต้อง Two of Wands นะคะ ก็จะต้องวางอนาคตกันอย่างไกลๆนะคะ ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆเก็บ ค่อยๆค่อยๆเก็บรายละเอียด ค่อยๆศึกษาดูใจซึ่งกันและกัน ห้ามรีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะ และก็มีเกณฑ์ที่จะได้ คุณรู้ไหมว่าคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการงานด้วยมากๆเลย มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงาน การโยกย้าย ไปสู่ งานใหม่ อาชีพใหม่ หรือว่าการเดินทางไกล หรือว่าการเปลี่ยนแปลงการลงทุน การเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ทักษะบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณได้นำสิ่งนั้นไปต่อยอดในอนาคต หรือว่าคุณกำลังต่อยอดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆ คุณกำลังเปลี่ยนแปลง Two of Pentacles ค่ะ ขึ้นเป็น 11 11 เกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะวนเวียนกลับมาหาคุณนะคะ ไม่ว่ากำลังจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น แต่การปรับสมดุลในชีวิตสำคัญมากๆ เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ดึงดูดเรื่องราวใหม่ๆ ดึงดูดอะไรเก่าๆเดิมๆกลับเข้ามานะคะ หรือว่าวนเวียนอยู่ในที่เดิม หรือว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยในตอนนี้คุณวนเวียนในที่เดิมแน่นอนเลย Four of Pentacles ค่ะ บางสิ่งบางอย่างต้องจัดการ นะจัดการให้ได้ แล้วคุณจัดการได้แน่นอน ค่อยๆคิดค่ะ อะไรบางอย่าง มันมีทางออกอยู่เสมอ บางสิ่งที่ต้องใจเย็นไว้ นิ่งๆไว้นะ จะทำอะไร จะเดินทาง จะใช้เงินนะคะ วางแผนให้ดี คิดให้รอบคอบนะคะ การประมวลผล การลองดูซิ แบบนี้มัน work ไหม หรือว่ามันไม่ work นะคะ หรือบางสิ่งที่จะต้องคอยระวังนะคะ ใครที่เข้ามาแบบ ขอความช่วยเหลือนะคะ หยิบยื่นการ support เรื่องของการเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ Four of Pentacles การหวงแหนทรัพย์สมบัติของตัวเราเอง รายรับรายจ่ายนะคะ ประหยัดไว้เขียมไว้นะ อะไรยังไง เพราะว่าในอนาคต มันจะเกิดค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในอนาคตปีหน้ามันมีอะไรที่สูงขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่สูงขึ้น มีการพัฒนาไปที่ไกลมากขึ้นนะคะ ปีหน้าปีต่อไปนะคะ วางแผนในอนาคตของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตที่บั้นปลายชีวิต อนาคตแบบ ปีหน้าอีก 5 ปีจะเป็นยังไง อีก 10 ปีจะเป็นยังไง 20 ปีจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็การลงทุนการต่อยอดอะไรใหม่ๆของตัวเอง ไม่งั้นอะไรบางสิ่งอย่างมันจะวนลูปกลับมาที่เดิม เหมือนมันตึงๆนะคะ ชาวราศีเมถุน สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกกับคุณ The Wheel of Fortune สวยงามมากๆเลย โชคชะตาหมุนไปในทุกๆวัน การเดินหน้าเปลี่ยนแปลงในทุกๆวัน มีเรื่องราวที่คุณจะต้องเจอในอนาคต แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยนะวันนี้นะถ้าคุณรู้สึกว่าคิดวางแผนที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเติมเต็มความสุขความอุดมสมบูรณ์ หรือว่าบางสิ่งที่กำลังรอคอย ใจจดใจจ่ออยู่นั้น ตั้งใจให้ได้ วางแผนให้ดี มองไกลๆนะคะ มองไกลๆ มองไปอนาคต ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราจะต้องมีเป้าหมายและโครงสร้างการวางแผนในชีวิต ไม่งั้นมันจะวนกลับมา บางสิ่งบางอย่างจะดึงกลับมา บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นอีก 5 ปี คุณกลับมาอยู่ที่เดิมก็ได้ หรือว่าอีก 5 ปียังย่ำอยู่ที่เดิม หรือว่ามันไม่มีอะไรไปไหน เพราะว่ามันเป็น Two of Pentacles การวนๆกลับไปกลับมานะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าแบบขยับไม่ได้ จงขยับตัวเองนะคะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้น บางอย่างหลายอย่างมากเลยจะเข้ามาท้าทายคุณ และเมื่อเข้ามาท้าทายคุณแล้ว คุณก็จะต้องท้าทายตัวเองเช่นกัน เพราะไม่ฉะนั้นมันก็ไม่เกิดผล ถ้าคุณท้าทายตัวเอง คุณจะเกิดความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าคุณไม่ท้าทายตัวเองเลยนะคะ โอกาสเข้ามาแล้วไม่หยิบรับ โอกาสเข้ามาอย่างอื่นแล้วก็ ไม่ตอบรับไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่มีความสำเร็จนะคะ จงตัดสินใจให้หนักแน่นว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอะไร หรือว่ากำลังที่จะเริ่มอะไรในตอนนี้ อดใจไว้ อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังพลิกผันด้วยโชคชะตาจริงๆ และจังหวะของชีวิตอยู่ๆก็มีเงินเข้ามาหาคุณ มีโอกาสเข้ามาหาคุณ มีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน The Empress มีโอกาสที่ได้เติบโต ได้หน้าที่การงานใหม่ๆมา ได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ได้โยกย้ายไปสู่ในทิศทางที่ดีกว่า หรือว่าตัดสินใจที่จะลงเรียนต่อเรื่องของภาษา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าติดต่อเรื่องของการงาน หรือว่าทำงานในสิ่งที่คุณชอบ เพราะว่า Two of Wands เป็นสิ่งที่อนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่คุณมองหา คุณมองหาอะไร คุณมองหาเงิน คุณต้องเรียนรู้เรื่องของการเงิน ให้เติบโตอย่างไรที่จะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะ จักรพรรดิก็คือมี โอ้โห มีฐานนะคะ มีฐาน มีหน้า มีตา มีชื่อเสียงในวงสังคม หรือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ มีหน้าที่การงานการเติบโต มีทุกอย่างเพียบพร้อมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูแลคนรักครอบครัวได้นั่นเอง เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะถูกให้คุณได้ตัดสินใจและถูกปลุกคุณเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนใหม่เพื่อในอนาคตที่ดีกว่า Hermit แล้วก็ The Empress แน่นอนค่ะ คุณต้องเมื่อคุณค้นหาอะไรคุณจะได้แบบนั้น เมื่อคุณตามหาอะไรคุณจะได้แบบนั้น สิ่งที่คุณเป็นเชื่อใน intuition ของคุณนะคะ คุณกำลังได้รับข่าวดีแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตมากๆ และบางสิ่งบางอย่างต้องตระหนักว่า มันมีเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้เราต้องรับมือในอนาคต เพราะว่าโชคชะตาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ บางอย่างเป็นวิกฤตที่จะเป็นโอกาส บางสิ่งถึงเวลาโยกย้ายก็คือโยกย้ายต้องเปลี่ยนแปลง แต่ถึงเวลาบางสิ่งที่มันยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่ามันรู้สึก ไม่ได้นะ มันอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ คุณก็จะต้องแก้นะคะ แก้เคล็ดด้วยวิธีการ จัดบ้านใหม่ โละอะไรเก่าๆเดิมๆทิ้งไป เดินทางไปเช้าเย็นกลับ คือไม่อยู่กับที่นิ่งๆนานๆ อะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะไป ทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณ สุขสบายใจ สุขสบายกาย มีความสุข มีพลังงานดีๆ ก็ได้เช่นกัน ด้านหลังเป็น King of Pentacles ค่ะ โห โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ทั้งจักรพรรดิ ทั้งราชาเหรียญร่ำรวยมั่งคั่ง มีเงินมีทอง มีทรัพย์สิน มีอสังหา เติบโต ก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยในชีวิต แต่ก็ได้มาจากการสร้างนะคะ สร้างด้วยตัวเอง สร้างด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอย support ดูแลนะคะ ในส่วนหน้าที่การงานหรือว่าหาคำปรึกษาจากคนที่ใกล้ชิดครอบครัวหรือว่าเพื่อนก็ได้นะคะ จะลงทุนจะทำอะไรจะไปในทิศทางไหนนะคะ ดูจังหวะให้ดีๆ แล้วก็ บางทีต้องกลับไปมองอดีตหรือว่า หันหลังกลับไปเช็คอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองเสมอนะคะ มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเดินทางไปที่ไหนนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ออกเดินทางโยกย้ายสู่สิ่งใหม่ๆแน่นอนเลยค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อใน intuition ของคุณ ถ้าความรู้สึกมันใช่อ่ะ มันจะใช่นะคะ แล้วก็รอจังหวะเวลาว่า เฮ้ย ใช่ละ มันจะเป็นไปอย่างที่เราวางแผนไว้หรือเปล่านะ อะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมนี่คือพลังงานของไพ่ชาวราศีเมถุนที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ